รุ่นใหม่ตัวใหญ่ๆมาแล้วค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้ปิ่นรีวิวพาชมตัวโรตารี่จอบหมุนใหม่จากค่ายฟาร์มเทคค่ะ ตัวนี้นะคะ FTR 2472XF ค่ะ เป็นโรตารี่ขนาดใหญ่นะคะ ตัวนี้นะ เป็นโรตารี่ขนาด2เมตร4นะคะ ขนาดหน้างานอยู่ที่2เมตร4ขนาดตัวกว้างอยู่ที่2เมตร63ค่ะ ความยาวอยู่ที่ 89 เซน ความสูงอยู่ที่1เมตร13 เซน น้ำหนักตัวนี้อยู่ที่ 490 กิโลกรัม โรตารี่จอบหมุนใหม่จากค่ายฟาร์มเทคนะคะ ตัวนี้ใส่แทรกเตอร์ 70 แรงม้าถึง 130 แรงม้านะคะ นี่ค่ะ สินค้าคุณภาพจากค่ายฟาร์มเทคตัวนี้ FTR 2472XF เป็นตัว Super Gen 3นะคะ นี่ค่ะ Super Gen 3 รุ่นใหม่ล่าสุดมีจุดดูน้ำมัน แล้วก็แขนยึดฝาท้าย 4 จุดด้วยกันนะคะ ตัวนี้ตัวรุ่นใหม่จากค่ายฟาร์มเทคนะคะท่านใดที่มองหาสำหรับแทรกเตอร์โรตารี่สำหรับใส่แทรกเตอร์ขนาดใหญ่ๆนะคะ นี่ค่ะ หน้างาน2เมตร4ขนาดตัวกว้าง2เมตร6มีสินค้ารุ่นใหม่เข้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้นะ ตัวนี้เป็น 12 บัวใบปั่นนะคะ 36 ใบซ้ายทับ 36 ใบขวา ตัวใบนะคะ ผสมซิลิคอนค่ะ แข็งแรงคงทนใช้งานได้ยาวนานแน่นอนนะคะ ตัวนี้นะ ตัวฝากระโปรงเป็นทรง S curve นะคะ ความหนา 3 มิล 2 ชั้นค่ะ แล้วตัวรุ่นนี้นะคะ แขนจับเนี่ยมี4แขนด้วยกันนะคะ แล้วก็ปรับได้ถึง 6 ระดับนะคะ ตัวหัวเกียร์ค่ะ นี่ค่ะ หัวเกียร์ขนาดใหญ่นะคะ รับกับแรงรถได้ดี แล้วก็มีจุดดูน้ำมันด้วยสำหรับตัวรุ่นใหม่ Super Gen 3 ตัวนี้ มีจุดดูน้ำมันตรงหัวเกียร์ด้วยนะคะ ส่วนการส่งกำลังค่ะ เป็นระบบโซ่นะคะ เป็นตัวตั้งโซ่อัตโนมัตินะคะ รุ่นนี้นะเป็นระบบโซ่ค่ะ เป็นตัวตั้งโซ่อัตโนมัตินะคะ ตัวสกีนะคะ สกีปรับได้ 4 ระดับนะคะ สินค้าใหม่จากค่ายฟาร์มเทคค่ะสำหรับโรตารี่จอบหมุนขนาดใหญ่นะคะ ตัวนี้ขนาดความกว้างของหน้างานอยู่ที่2เมตร4นะคะ เป็นตัวโรตารี่จอบหมุนขนาด2เมตร4ความกว้างทั้งตัวอยู่ที่2เมตร6หน้างานอยู่ที่2เมตร4ราคาตอนนี้สำหรับตัว Super Gen 3นะคะ จากค่ายฟาร์มเทคตัวนี้เนี่ย 89,500 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ 89,500 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับ FTR 2472XF ตัว Super Gen 3 ราคานี้พร้อมชุดเพลาปั่น PTO นะคะ สนใจก็สอบถามสั่งซื้อได้ค่ะ หน้าร้านเราอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ปิ่นอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะ มีบริการจัดส่งได้ทั่วประเทศ เก็บเงินปลายทางได้ แต่จะมีมัดจำบางส่วนก่อนการจัดส่งสินค้านะคะ สอบถามสั่งซื้อได้ที่ 0810462640 ได้เลยนะ ขอบพระคุณค่ะ